ประโยชน์ศึกษา สำคัญผู้ประสานวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวาท ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น
ไหว้ลงไปไม่ต้องแบมือค่ะไหว้ลง โอเค สวยได้เก่งมาก วางพานได้ค่ะ
ได้รางวัล
วางพานได้ทางด้านขวามือ ไหว้พร้อมกัน ไหว้ลงไปไม่
วันคุณครูนะครับลูกๆได้แสดง ความคารวะ คุณครูซึ่งมีพระคุณ เปรียบเสมือนกับคุณแม่คุณพ่อคนที่สองของลูกๆซึ่งคำนี้ ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง กับพวกเรา คนเราเกิดมาทุกคน จะต้องมีผู้อุปการะคุณ ผู้ที่คอยดูแล ผู้ที่คอยปกป้องคุ้มครอง คุณพ่อคุณแม่ถือว่าเป็นผู้ที่ ให้ชีวิต เป็นผู้ที่ให้กำเนิด ซึ่งถือว่า เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มี คุณพ่อคุณแม่ วันนี้ก็ไม่มีลูกๆอยู่ตรงนี้ให้กับลูกๆได้แสดงคารวะ คุณพ่อคุณแม่ นอกจากท่านเป็นครูคนแรกแล้ว ท่านให้ชีวิตแล้วท่านยังคอยแนะนำดูแลช่วยเหลือเอาใจใส่ลูกๆไม่รู้จักจบสิ้น
ปรบมือ ต่อไปนะคะผลการประกวดการจัดป้าย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/4 ค่ะคุณครูสุพิศ
ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
น้องน้องนี่นะคุณครูเร็วนะคุณค
นะคะระดับชั้นอนุบาล2นะคะครูเตรียมตัวเองเลยนะคะชนะเลิศเด็กหญิงจุธามาศสุขแก้ว เด็กชายก้องภพแย้มวารีค่ะขึ้นมาเลยลูก ที่ปรบมือ ครูท่านแรกกับท่านสุดท้ายนะคะที่สองเด็กหญิงไอซิมาพรหมีค่ะชั้นป .4 นะคะ นี่ชนะเลิศ ต่อไปที่สองเด็กชายอนุวัฒน์ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะนักเรียนแถว
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู